ผู้ควบคุมลูกเรือประมงวัย 43 ปี ถูกคนไล่แทงวิ่งหนีเข้าป่า เจ้าหน้าที่หานานกว่าชั่วโมง สุดท้ายเจอฉี่สีม่วง ไร้บาดแผล ถูกจับตามระเบียบพร้อมบอกทางญาติว่าหลอนยา พันตำรวจเอกสมชิต วินทชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ ได้รับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกาย มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ภายในป่าทางเข้าเขาวง หลังโรงน้ำแข็งบริเวณหมู่ 2 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด หลังรับแจ้งจึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจ เจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่กู้ภัย สมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานกว่า 20 นาย ร่วมออกทำการค้นคว้า มาถึงที่เกิดเหตุบริเวณหลังโรงน้ำแข็งกัลปังหาหมู่ที่ 2 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ ที่ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายวิ่งเข้าไปในป่า หลังเจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาอยู่นานกว่า 1 ชั่วโมง พบชายนอนหลบอยู่ภายบริเวณป่าเชิงเขา ทราบชื่อในเวลาต่อมาว่า นายวอ อายุ 43 ปี เป็นแรงงานชาวกัมพูชา อยู่ในอาการตกใจ พูดจาไม่รู้เรื่อง ได้ตรวจสอบไม่พบบาดแผลตามร่างกาย จากนั้นจึงรีบพาลงมาจากเชิงเขาเพื่อหาน้ำให้ดื่ม ก่อนจะพาตัวไปโรงพยาบาลคลองใหญ่ ได้สอบถามนายวอเล่าให้ฟังว่า มีคนตามมาทำร้าย ใช้มีดไล่ฟันตน ตั้งแต่บ้านคลองสนจนถึงบ้านคลองใหญ่ ตนจึงรีบวิ่งหนีไปซ่อนในป่าดังกล่าว นายวอบอกว่าตนเป็นคนควบคุมลูกน้องในเรือ ก่อนเกิดเหตุเรือได้เทียบท่า ตนกำลังจะไปเบิกเงินเดือนและกลับบ้านที่ประเทศกัมพูชา จากนั้นได้นั่งรถออกมาจากท่าเทียบเรือ ก่อนจะมีคนไล่ตามทำร้ายดังกล่าว ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจปัสสาวะของนายวอพบว่านายวอมีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย ก่อนจะคุมตัวไปที่สถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ เพื่อส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน